ในหน้าต่างนี้ก็จะเป็นการ ยอมรับเงื่อนไขการใช้งานของโปรแกรมนะครับ ก็ให้เราคลิกไปที่ปุ่มยอมรับหรือว่า ปุ่ม I agree ด้วยนะครับ หน้าต่างต่อมาจะเป็นการระบุนะครับโฟลเดอร์นะครับโฟลเดอร์บนคอมพิวเตอร์ว่าจะติดตั้งอยู่ที่ C Program Files แล้วก็ชื่อโปรแกรมก็คือ Streamlab OBS นะครับ เราก็ใช้ค่า ที่เขาเรียกว่าค่า default หรือว่าค่าที่ทางระบบกำหนดมาได้เลยนะครับ ให้คลิก install ก็จะ เสร็จสิ้นนะครับ การติดตั้งโปรแกรมนะครับ ก็จะขึ้นตัว นี้ขึ้นมาให้ว่าจะ เปิดโปรแกรม Streamlab OBS เลยหรือเปล่านะครับ อันนี้เราก็สามารถได้คลิก Finish นะครับ แล้วก็เปิดโปรแกรมขึ้นมาเลยครับ ขั้นตอนต่อไปให้เรามาที่ช่อง YouTube ของเรานะครับ เมื่อเข้ามาช่อง YouTube ของเราแล้วก็ให้เราไปที่ช่อง คำสั่ง YouTube Studio ในส่วนนี้นะครับ จะเข้ามาที่หน้าที่เป็นเรียกว่าหน้าแดชบอร์ดของเรานะครับ คลิกไปที่สร้างนะครับ แล้วก็เลือกไปที่การ ถ่ายทอดสดนะครับ ในส่วนของการถ่ายทอดสดให้มาที่ตัวแท็บ Stream นะครับ แล้วเราก็ตั้งชื่อ เนื้อหาวิดีโอตัวนี้ว่า ทดสอบก็ได้ครับ ทดสอบ ระบบ ถ่ายทอดครับ ก็ จากนั้นก็วิดีโอนี้ไม่ได้สร้างมาเพื่อเด็กนะครับ แล้วก็คลิกการสร้างการสตรีมครับ ในส่วนนี้ให้เรามาวาง Stream Key ลงในซอฟต์แวร์ก็ให้เราคลิกปุ่มคัดลอกครับ พอเราได้ตัว Stream Key แล้วนะครับ เราก็มาเปิดตัว โปรแกรม Streamlab OBS นะครับ ซึ่งเราได้ดาวน์โหลดและติดตั้งในขั้นตอนที่แรกนะครับ มาที่ตัวเมนู Setting นะครับ แล้วก็ไปที่แท็บคำสั่ง Stream แบบนี้นะครับ แล้วก็มาตรงคำว่า Stream Key ตรงนี้นะครับ มาระบายแถบน้ำเงิน แล้วก็คลิกกดแป้น Ctrl V เพื่อวาง Stream Key ลงไปแล้วก็กดปุ่ม Done ครับ ในส่วนนี้นะครับ เสร็จแล้วในส่วนของซอสตัวนี้ให้เราคลิกปุ่มบวกเข้ามานะครับ แล้วก็เลือกเป็น Video Capture อันนี้นะครับ แล้วก็ Add Source เข้ามานะครับ แล้วก็ Add Source อีกทีหนึ่งนะครับ อันนี้ก็จะได้ตัว วิดีโอที่เป็นหน้าจอของเรานะครับ ที่พร้อมจะไลฟ์สดแล้วนะครับ ในส่วนนี้ จากนั้นให้เรามาที่ มุมล่างขวาสุดนะครับ คลิกปุ่ม Go Live นะครับ เพื่อที่จะเริ่มทำการสตรีม วิดีโอของเราออกไปยัง YouTube ครับนะครับ เราสามารถที่จะสลับมาดูว่าในส่วนของตอนนี้ ในของช่อง YouTube มีการออกอากาศหรือยังครับในส่วนนี้นะครับ อันนี้มันจะขึ้นว่ากำลังเชื่อมต่อซอฟต์แวร์สตรีมมิ่งอยู่นะครับในส่วนนี้นะครับ อันนี้ก็เริ่มมาแล้วนะครับ ก็จะขึ้นคำว่าสดอยู่ในส่วนนี้นะครับ ก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ การตั้งค่าสตรีมต่างๆ อะไรในส่วนนี้นะครับ เมื่อเราพร้อมที่จะถ่ายทอดสดแล้วก็ให้เราคลิกมาที่คำว่าปุ่มถ่ายทอดสดนะครับ ทีนี้ก็จะเอาตัว หน้าจอถ่ายทอดสดของเรานี้นะครับ ไป ออกไปที่ตัว YouTube นะครับ แบบนี้นะครับ ในขั้นตอนนี้เราก็สามารถที่จะ อธิบายเนื้อหาหรือว่าพูดคุยไลฟ์สดกับผู้ชมของเราได้โดยตรงนะครับ ในส่วนนี้นะครับ วิดีโอที่เราไลฟ์สดก็จะไปปรากฏอยู่บนช่อง YouTube นะครับ ซึ่งเราสามารถที่จะ เชิญ เพื่อนๆ หรือว่าสมาชิกของช่อง YouTube ของเราเข้ามาดู คอนเทนต์ของเราได้ครับ โดยใช้โปรแกรมนี้นะครับ ก็หลักการก็จะประมาณนี้นะครับ เมื่อจบแล้วเราก็มาที่ End Screen นะครับ คือจบการ ถ่ายทอดหรือว่าออกอากาศนั่นเองนะครับ อันนี้ก็จะย้อนกลับมาดูตรงนี้นิดหนึ่งนะครับ ก็จะสิ้นสุดการสตรีมมิ่งนะครับ เขาก็จะถามว่าต้องการสิ้นสุดไหม แล้วก็สิ้นสุดนะครับ คลิกปุ่มสีแดงไปนะครับ